สวัสดีครับทริปนี้นะครับมาแนะนำการทอดปลาแก้วสมุนไพรกันนะครับนะฮะซึ่งส่วนประกอบนะครับก็จะมีนะครับ ใบมะกรูดนะครับ น้ำมันนะครับ ตั้งกระทะน้ำมันให้ร้อนนะครับใบมะกรูดนะครับแล้วก็ใบเตยนะครับผมนะครับ น้ำมันร้อนนะครับใส่ใบมะกรูดแล้วก็ใบเตยลงไปนะครับ ครับ แล้วก็จะมีพริกแห้งนะครับ เราต้องทอดใบมะกรูดนะครับแล้วก็ใบเตยและพริกแห้งซะก่อนนะครับ ให้หอมๆและออกสีเหลืองๆนิดนึงนะครับ ถึงจะนำปลาแก้วลงมาทอดนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเรานำปลาแก้วลงมาทอดพร้อมกันเนี่ยปลาแก้วจะสุกเร็วกว่านะครับซึ่งจะทำให้ปลาแก้วไหม้ก่อนนะครับ ต้องทอดสมุนไพรก่อนนะครับ คนไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าใบมะกรูดแล้วก็ใบเตยเราที่ออกสีเขียวจะเริ่มออกเป็นสีเหลืองๆนะครับเหมือนรสชาติจะดูให้กรอบอะครับผม ตั้งไฟระดับปานกลางนะครับไม่ต้องร้อนมากนะครับ ทอดไปก็จะมีกลิ่นพริกโชยนะครับแล้วก็ความหอมของใบมะกรูดแล้วก็ใบเตยจะหอมนะครับมีกลิ่นหอมออกมานะครับ เราให้ใบมะกรูดกับใบเตย ห่อตัวเข้านะครับมันจะดูลักษณะเป็นที่รสชาติจะได้กรอบขึ้นนะครับ ครับเริ่มได้แล้วครับ ใบมะกรูดกับใบเตยแล้วครับเริ่มได้แล้วครับเริ่มสุกแล้วครับ ทีนี้เราก็จะนำปลาแก้วที่เราเตรียมไว้นะครับลงไปทอด นะครับซึ่งปลาแก้วที่เราทอดนี้ครับตอนนี้เราทอดอยู่ที่ปริมาณ100 กรัมนะครับ ทอดนะครับคนให้เข้ากันนะครับ ครับลักษณะตอนนี้ครับใบมะกรูดเริ่มจะกรอบแล้วนะครับ รอปลาออกสีเหลืองๆนิดนึงนะครับ นะครับจะได้ทั้งรสชาติความหอมนะครับของสมุนไพรนะครับ ตอนนี้เริ่มจะได้แล้วครับผม ก็ระยะเวลาการทอดนะครับคงจะไม่เกินอยู่ประมาณ 3-5 นาทีครับผม ปลาแก้วเราที่นะครับ เหลืองแล้วนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้แล้วครับ อันนี้นะครับเราก็จะตักนะครับ ไปพักไว้ให้เย็นสักแป๊บหนึ่งนะครับ ครับ นี่คือหน้าตาของปลาแก้วทอดสมุนไพรนะครับ เมื่อเย็นแล้วเราก็จะใส่จานนะครับ พอนำมาใส่จานเสร็จนะครับ เราก็จะมีเกลือนะครับ เกลือโรยหน้าบางๆนะครับ เพื่อเพิ่มรสชาตินะครับ ใส่เกลือโรยเข้าไปนะครับ นะครับ หรือ บางท่านอาจจะมีนะครับ ถั่วลิสงทอดแห้งนะครับ ที่กรอบๆนะครับ หรือเม็ดมะม่วงหิมพานต์นะครับ ผสมเข้าไปนะครับนะครับ จะเพิ่มรสชาตินะฮะ นี่เท่านี้ก็เสร็จแล้วครับผมนี่คือปลาแก้วทอดสมุนไพรนะครับเป็นอาหารกับแกล้มอย่างดีอย่างหนึ่งนะครับ ครับ